สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงค่ะแอปเปิลค่ะ
สวัสดีค่ะ คุยข่าวบันเทิงค่ะ เวลค่ะ
เจอกับเราค่ะวันนี้คุยข่าวบันเทิงตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมแล้วค่ะ
ค่ะ
เริ่มต้นคุยข่าวบันเทิงแรกในวันนี้ค่ะ ด้วยภาพบรรยากาศงานค่ะ กระดาษ Double A เขาขอจัดงานเปิดตัวโครงการแคมเปญ เอ ทู เอ ปลูกฝันปลูกปัญญาค่ะ จัดขึ้นเพื่อชวนพี่ๆนะคะ มาแบ่งปันประสบการณ์ในอาชีพต่างๆ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนะคะ ลูกหลานชาวนาให้ก้าวไปสู่อาชีพในฝันอย่างมั่นคงค่ะ โดยงานนี้นะคะได้นะคะพระเอกหนุ่มสุดหล่อค่ะ ติ๊กเจษฎาพรผลดีค่ะ ขออาสานำร่องเป็นพี่ใหญ่ A ใหญ่เนี่ยนะคะ เติมฝันให้กับน้องๆเยาวชน A ตัวเล็กๆเนี่ยนะคะ และแนะนำอาชีพอนุรักษ์ที่เกิดจากการได้พบได้เห็นได้สัมผัสค่ะ จากการทำรายการนะคะเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาตินะคะ Navigator นะคะจนเกิดความรู้สึกหวงแหนบ้านเกิดเนี่ยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะยังได้ผู้พันเบิร์ดวันชนะสวัสดีนะคะ อาสาค่ะมาเล่าชีวิตนะคะของชายชาติทหารซึ่งเป็นอาชีพในฝันของเด็กๆ A ตัวเล็กนะคะหลายๆ คนที่อยากจะเป็นนะคะ
ค่ะ
ทหารแล้วก็อยากจะรับใช้ชาติค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ชวนเพื่อนๆน้องๆที่มีทุกอาชีพเนี่ยนะคะ มาเปิดโลกทัศน์กับอาชีพของทุกคนให้น้องๆได้สัมผัส แล้วก็ได้เรียนรู้ค่ะด้วยการผ่านนะคะการเล่าเรื่องราวของตัวเองเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเนี่ยนะคะ ผ่านนะคะเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดับเบิลยู เอ นะคะ เอ ทู เอ ดอท คอม ค่ะ แล้วก็คลิกเข้าไปใส่คำแนะนำหรือว่าเล่าประสบการณ์ว่าเอ้ยอาชีพนี้มันดีอย่างไรเพื่อสานฝันให้น้องๆเนี่ยมีจุดมุ่งหมายว่าอยากจะทำอาชีพนี้บ้างค่ะ และแน่นอนค่ะในงานนี้ค่ะก็ยังได้นะคะสาวนุ้ยในสุจิราของเราเนี่ยมาร่วมรับหน้าที่เป็นพิธีกรอีกด้วยค่ะเจอตัวพี่ติ๊กเจษฎานะคะในงานนี้นะคะมันมีข่าวค่ะ
ค่ะ อือฮึ
ประเด็นแรกเลยออกมานะคะว่านะคะพี่ติ๊กนะคะปฏิเสธนะคะที่จะเล่นละครคู่กับสาวชมพู่อันนี้เนี่ยจริงไหมคะ แล้วเสียดายหรือเปล่าถ้าไม่ได้เล่นคู่กันจริง ๆนะคะ และที่สำคัญมันมีข่าวว่าพี่ติ๊กของเราเนี่ยเป็นพระเอกคนเดียวที่สามารถเลือกนางเอกคนไหนก็ได้ที่จะเล่นละครด้วยกันนะคะ
อืม
ชมพู่นะคะมีโอกาสมาเยี่ยมหลานบ้างไหมเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันดีเนี่ยชมเนี่ยนะคะ สนิทนะคะกับภรรยาสาวของพี่ติ๊กนะคะ ก็เลยอยากจะรู้ว่าช่วงหลังๆมานี่นะคะ มีโอกาสได้มาเยี่ยมบ้างไหมแล้วความสัมพันธ์เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างค่ะ หลายคนสงสัยพี่ติ๊กเนี่ยนะคะ ขนาดเข้าป่าแล้ว
อืม ทำไมยังรอ
ทำไมยังหล่อคนก็เลยมองว่าพี่ติ๊กนะคะไอพี่ติ๊กของเราเนี่ยไปฉีดฉีดสเต็มเซลล์มาหรือเปล่า
เออค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเราไปฟังพี่ติ๊กตอบนะคะ แล้วก็ที่สำคัญละครเลือดมังกรที่พี่ติ๊กเล่นประกบคู่กับสาวเจนนี่มันมีข่าวออกมาว่ามันล่าช้าเป็นสาเหตุเพราะว่าเจนนี่หรือเปล่า
อือฮึ เออ
แล้วช่วงหลังนี้มีโอกาสได้เจอเจนนี่บ้างไหม เดี๋ยวเราไปฟังพี่ติ๊กเขาตอบ
ค่ะ
เราได้ละครกับชมพู่ก่อนหน้านี้
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวเลยครับ คือละครเนี่ยในถ้าตามตามคอนเซปต์ผมเนี่ยครับผมทำงานทีละเรื่องอยู่แล้ว ก็เอ่อณตอนนี้เนี่ยก็ concentrate เรื่องของเรื่องมังกรก่อน
อ่า
แล้วส่วนเรื่องต่อไปเนี่ยเดี๋ยวรอให้จบเรื่องมังกรแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ทราบไหมคะว่าติดต่อมาเล่นกับชมพู่ทราบไหม
มีติดต่อไหมคะ
ไม่ทราบครับ
คะ
มีติดต่อมาไหมคะพี่
ใช่ครับ
มี cancel ไปเยอะไหม
ไม่ถึงกับว่าไม่ถึงกับปฏิเสธแต่ก็ต้องบอกว่าขอเวลาหน่อยนะครับเพราะว่าผมทำงานทีละเรื่องครับ
ก็เลยมองว่าชมพู่สนิทกับภรรยาพี่ติ๊กแต่พี่ติ๊กจะไม่รับอะไรอย่างนี้
อ๋อไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับอันนั้นก็เป็นเรื่องความสนิทของเขาซึ่งงานก็ส่วนงานไม่เกี่ยวกันค่ะครับผม
เสียดายไหมคะพี่ติ๊กที่ไม่ได้เล่นกับเขา
ก็จริงๆแล้วเนี่ยครับ ผมเนี่ยครับ เออถ้าเกิดว่าเราในแต่ละเรื่องเนี่ยได้มีโอกาสเอ่อเล่นกับนางเอกคนนี้คนนี้คนนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราที่ได้มีโอกาสสัมผัสเอ่อ นางเอกแล้วก็ในคือผมว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อประสบการณ์ต่างๆแตกต่างกันไปก็ถือว่าเป็นโอกาสได้เรียนรู้ หลากหลายอะครับครับผมคือเสียดายนะครับผมว่าอย่างพอเวลาเรื่องของแบบเนี้ย
อืม
ใครๆก็อยากจะได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า
ค่ะ
เราไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้อย่างที่เราพูดเนี่ยมันก็ไม่ดีครับเราคิดว่า
อืม
คำพูดสำคัญกว่านะครับสำหรับเรื่องเงินแล้วก็อยากได้นะครับ ไม่เล่นแล้วให้ตังค์ได้ไหม
เรื่องบทเกี่ยวไหมคะพี่เรื่องบทเกี่ยวไหมคะ
<laughs> อะไรนะครับ ก็คือต้ององค์ประกอบหลายอย่างเลยครับ บท
ต้องเป็นพระเอก
เวลา เป็นผู้ร้ายก็ได้
ไม่เป็นพ่ออย่างนี้
เอ่อ
บทพ่อได้ไหม
ได้ได้ครับได้จ้างไหมล่ะ
เออ
ครับได้หมดนะครับ
นางเอกมีส่วนไหมคะ
เอ่อส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับทุกคนจะมองว่าเนี่ยเอ่อ
ต้องประกบกับ
พอนางเอกมาปุ๊บถึงจะเลือกเล่นใช่ไหมครับแต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลยครับ
อ่า
ก่อนที่จะเป็นนางเอกเนี่ยเป็นผมก่อนนะครับ
อืม
ครับคือผมเนี่ยจะมาปุ๊บแล้วก็ผมก็จะถามหาว่าแล้วผมเล่นกับใครล่ะ
อืม
ซึ่งยังหาไม่ได้คือเป็นผมเป็นตัวยืนไว้ก่อน
อืม
ผมว่านางเอกต่างหากแหละครับที่เขาเลือกผม
อืมพี่ติ๊กค่ะเพราะอย่างนี้เหมือนแบบหลายคนจะเห็นว่าพี่ติ๊กแบบหล่อตลอดกาลจะแบบเอ๊ะพึ่งมีดหมอพึ่งสเต็มเซลล์อยาก
ครับ เออ
หล่อดาราคนอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีตัวช่วยไหมคะพี่
คือชีวิตผมก็ <laughs> ดิบๆแบบนี้ครับก็ผจญภัยไปตามเรื่องตามราวแล้วก็ผมมักจะบอกเสมอครับว่า ธรรมชาติไม่เคยทำร้ายใคร
อืม
เราก็เพียงแต่ว่าคือ คือความจริงแล้วเราก็ก็ก็ตามวัยนะครับก็ตามเนื้อผ้าไปครับครับ
อะไร ยัง ใช
โอ้โห
่ ยังเนียนยังตึงอยู่อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แต่แต่ห้ามยิ้มเยอะแต่ห้ามยิ้มเยอะ มันก็ไม่มันมันไม่เป๊ะเป็นมันก็ตามวัยอะครับก็ตอนนี้ก็สิบแปดเอง
อ่า
สิบแปด
ค่ะ
ปีปีหน้าสิบเก้าสิบแปดปี
เข้าวงการสิบแปด ไม่ได้พึ่งนวัตกรรม ใหม่
ไม่อะครับครับผมคือผมรู้สึกว่าอย่างตอนเนี้ย เรามีความสุขกับสิ่งที่มันเป็นอยู่
ๆอืม
แล้วก็ตอนนี้ผมมีความสุขมากๆคือชีวิตมันสมบูรณ์แบบครับ perfect มากเลยครับมี ครบอะครับมีลูกที่น่ารัก มีภรรยาที่เข้าใจ <laughs> จะเป็นไหนก็โอเค แต่รีบกลับมาเลย
อ่า
<laughs> ครับ
คือ
เรื่องมังกรนะคะบอกมีหนึ่งในนางเอกที่แบบติดปัญหาเลยทำให้แบบมาถ่ายฉากรวมไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จริงไหมคะพี่ เออ
ไม่มีเลยครับ คือจริงๆแล้วฉากรวมกันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยในบรรดาแก๊งพระเอกใช่ไหมครับ เอ่อมีน้อยมากที่จะรวมกัน แล้วก็ผมคิดว่าตอนนี้ที่รวมกันเนี่ย เหมือนกับแทบจะหมดแล้วด้วยซ้ำไปครับ
เขาบอกว่าคือแบบนางเอกจองอย่างเงี้ยชื่อ
อันนี้ผมไม่ทราบเลยครับ หรือว่าเป็นผม ผมอาจจะ โฉบเฉี่ยวงานเยอะไปเปล่า
ไม่เคยมี
ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลยครับ คือหลักๆเลยผมผมเล่นกับน้องมิว
ค่ะ
ส่วนไปแจมกับคนอื่นๆเนี่ย มีแค่สี่วันที่ผ่านมาสี่ห้าวันนะครับ แล้วก็หมดละ
พี่ติ๊กได้เจอพี่เจนนี่บ้างไหม
ได้เจอค่ะ ได้เจอครับ
เป็นยังไงบ้างคะในกอง
เป็นปกติครับ
ยังถ่ายแล้ว
มาครับมาครับ ก็ผมไปถึงก็เจออยู่ที่กองถ่ายแล้วแต่งตัวเรียบร้อยเลยครับ
เจอล่าสุดเมื่อไหร่
สวยเชียว
ข่าวเขาบ้างไหมคะว่าเขาแบบเออ
ผมไม่ทราบเลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของเรื่องส่วนตัวเนี่ย ผมต้องบอกเลย ผมไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยยุ่งเลยครับ
เจอ
ไม่มีเลยครับ ครับผม
อย่างที่พี่ติ๊กบอกนะคะเรื่องที่ว่าปฏิเสธเล่นละครคู่กับสาวชมนะคะพี่ติ๊กบอกว่าไม่นะครับเราก็ยังไม่ทราบรายละเอียดเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญพี่ติ๊กบอกว่าผมเล่นทีละเรื่องครับรอจบเรื่องมังกรก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะครับว่าจะได้เล่นหรือไม่เล่นเสียดายไหมถ้าเกิดไม่มีโอกาสได้เล่นคู่กับชมพู่นะพี่ติ๊กบอกว่าไม่เป็นไรครับมีบ้างครับที่มันต้องเสียดายแต่ก็มีงานอื่นที่รองรับอยู่นะคะมีข่าวว่าพี่ติ๊กเนี่ยสามารถเลือกนางเอกคนไหนก็ได้นะมาประกบคู่จริงไหมพี่ติ๊กบอกว่าไม่ใช่แล้วครับจริงๆผมยืนตัวยืนครับนางเอกต่างหากที่ต้องเลือกผมเออนะจ๊ะส่วนเรื่องของชมพู่นะที่บอกว่าเรารู้กันดีว่าสาวชมเนี่ยเธอสนิทสนมนะคะกับแฟนนะคะของพี่ติ๊กเนี่ยก็เลยอยากจะรู้ว่าช่วงเนี้ยสาวชมเนี่ยนะคะมาเยี่ยมเยียนหลานบ้างไหมและความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเขาบอกว่าชมก็มาเยี่ยมบ้างครับคุณแม่เขาก็พาออกไปหาเพื่อนๆบ่อยครับนะแล้วส่วนเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ก็คือปกติเหมือนเดิมทุกอย่างเรื่องงานก็เป็นส่วนเรื่องงานเรื่องส่วนตัวก็เป็นเรื่องของส่วนตัวนั่นเองค่ะ
อื ม ค่ะ ค่ะ
หลายคนสงสัยพี่ติ๊กเข้าป่าขนาดนี้ทำไมหล่อได้ขนาดนี้ไปฉีดสเต็มเซลล์มาหรือเปล่าพี่ติ๊กบอกว่าไม่ครับดิบๆเลยครับประจนภัยตลอดนะคะผมเคยบอกว่าธรรมชาติไม่เคยทำร้ายใครครับตามเนื้อผ้าครับเอาเวลาฉีดเนี่ยมาพักผ่อนดีกว่าครับ
อืม อืม
ฟังไว้หนุ่มๆนะดูพี่ติ๊กเป็นตัวอย่างค่ะเรื่องของนะคะละครเลือดมังกรนะคะที่มันมีการถ่ายทำล่าช้าหลายคนมองว่าสาเหตุเนี่ยมันมาจากนางเอกสาวเจนนี่เทียนโพเนี่ยนะคะพี่ติ๊กบอกว่าไม่มีครับอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับแล้วก็นะคะเจอที่เจนนี่เนี่ยต้องบอกว่าเจอกันประมาณสามเดือนที่แล้วครับทุกอย่างปกติยังสวยเหมือนเดิมครับนะคะส่วนเรื่องส่วนตัวเนี่ยอย่าถามเพราะผมไม่ทราบจริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกไปเราคุยกันเฉพาะเรื่องงานเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาทางด้านสาวนุ้ยสุจิรากันบ้างดีกว่าค่ะที่มารับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานนี้นะคะอัปเดตเลยค่ะเพราะว่ามีข่าวว่าไปให้สัมภาษณ์ว่า
ค่ะ
สาวหมิงชาลิสาเนี่ยนะโสดแล้วแต่ทั้งทั้งที่เขาเนี่ยก็ยังมีแฟนอยู่แล้วก็ยังไม่ได้เลิกกับแฟนด้วยแล้วก็ถ้าใครได้สังเกตเนี่ยจะดูเหมือนว่าสาวหมิงเนี่ยโกรธเอามากๆถึงเรื่องนี้นะคะแล้วก็ส่วนตัวแล้วเนี่ยได้เคลียร์เรื่องนี้กับสาวหมิงแล้วหรือยังกลัวไหมคะว่ามันจะถึงขั้นที่จะทะเลาะแล้วก็ผิดใจกันแล้วก็รวมไปถึงรู้สึกอย่างไรบ้างกับฉายานางงามปากพล่อยแล้วก็รวมไปถึงตอนนี้เนี่ยต้องระมัดระวังคำพูดของตัวเองบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปฟังค่ะ
พี่นุ้ยคะเอ่อล่าสุดพี่นุ้ยบอกว่าพี่หมิงโสดแล้วเรื่องแฟนเหมือนพี่หมิงเขาบอกตกใจนิดนึงแล้วก็เหมือนประมาณว่ายังไม่ได้เลิกแล้วก็เหมือนอาจจะแบบเคืองๆพี่นุ้ยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า ไม่เคืองหรอกค่ะเรื่องนี้เนี่ยเคลียร์แล้ว
อ่าฮะ
นะคะก็บอกว่าอ้าวก็วันนั้นหมิงบอกพี่โสด
อ่า
พี่ก็เลยบอกไปว่าโสด
เออเหมือนเขายังไม่พร้อมที่จะบอกสื่ออะค่ะวันนั้นเขาก็ตกใจ
อืม เออบอกไปเถอะ
แต่หลังจากนั้นก็ได้คุยกันไหมคะ
ไม่ได้หลุดปากก็เขามาถามว่าเออหมิงตอนนี้เป็นยังไงก็เออใช่ไหมก็ถามมา ก็ถามมาเราได้รับข้อมูลมายังไง
อืม
แล้วก็บอกไปอย่างนั้นแต่กับน้องหมิงเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วค่ะคือว่าเรา
น้องมีถามคะว่าที่แบีบทำไมแบบพูดกับ
ไม่ม
แต่เขาเหมือนปฏิเสธ
สื่อหรออะไร
เปล่า
สื่อว่าเขาไม่ได้โสดเขายังคุยกันอยู่
อ้าว
ใช่ใช่ใช่
ใช่
<laughs> จริงเหรอไม่เขาคุยกันเป็นพี่น้อง
อ่า
เออแต่ว่าบางทีเขาอาจจะเหมือนกับว่าเออสถานะบางครั้งก็อาจจะไม่สะดวกพูดใช่ไหมคะแต่เผอิญว่า ก็คือนุ้ยก็ทราบมาถามมาเรื่องจริงเป็นยังไงเท่าที่นุ้ยรู้นะเท่าที่นุ้ยรู้ก็ก็ตอบไปอย่างนั้น
แต่ก็เลยมีข่าวว่าเราตอนนี้ทะเลาะกับพี่หมิง
อืม โอ้ยเรื่องทะเลาะไม่มีหรอกค่ะนะคะเพราะว่าเราสนิทกันเกินเกินกว่าที่จะมีเรื่องอะไรมามาให้ทะเลาะกันเพราะว่าเรารู้จักกันมาเนี่ยสิบกว่าปีแล้วแล้วเดิมเนี่ยน้องหมิงก็เป็นรุ่นน้องตั้งแต่สมัยเออ เรียนตั้งแต่นู่นชั้นมัธยมเลยอะค่ะตั้งแต่มัธยมต้นมัธยมปลายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมีอะไรเนี่ยเราคุยกันตลอดอืม
หลังจากงานวันนั้นได้เคลียร์กันเรื่องนี้ไหมคะ
อ๋อก็ไม่ไม่มีอะไรนะคะไม่ได้ไม่ได้พูดถึงอะไรเพราะว่าก็คือน้องเขาก็คงรู้ว่าเอ่อนุ้ยรับรับข้อมูลมาประมาณไหนประมาณนี้
อืม
ไม่ไม่มีนะไม่มีเลยค่ะเพราะว่าคือคือหมิงเนี่ยจะรู้ว่าว่าว่านุ้ยเป็นยังไงนุ้ยเองก็ก็รู้ว่าว่าหมิงเป็นยังไงเพราะอย่างที่บอกว่าเราเป็นพี่น้องกันมาเนี่ยเกินสิบปีแล้วเนี่ยเราไม่ต้องพูดอะไรเรามองตาเราก็เราก็รู้ว่าว่าเป็นยังไงแต่ว่าเท่าที่เท่าที่นุ้ยเข้าใจเนี่ยก็คือว่านุ้ยเองก็ไม่ทราบมาก่อนว่าน้องเขาอาจจะไม่สะดวกพูดถึงสถานะตอนนี้นะคะก็เลย ในในส่วนตัวรู้ว่าน้องโสดคิดว่าน้องโสดก็เลยตอบไปอย่างนั้นก็ตามตามตามความจริงที่เรารู้เท่านั้นเอง
พี่นุ้ยคะมันมีคนตั้งฉายาให้ว่าเป็นนางงามปากเปล่าหนูไม่ได้ตั้งนะ แต่เพราะว่าเรื่องพี่เมย์ท้องก็เป็นเพราะพี่นุ้ยอะไรอย่างเงี้ยเออ